ไอ้หลวงไอ้หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นว่าเป็นฝันดีตัวหันว่าซั่นไอ้ฝันมาได้รับพัดยศบ่มีไผบ่มีปู่ไอ้ยังบ่มีพระทางใดอั่นเคยฝันแบบนี้เที่ยนะโดนเที่ยหัวได้ได้ยินอาจสิเป็นข่าวดีว่าซั่น
ครับก็ถือว่าแปลก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่อง YouTube และเพจ Facebook บาออนชาแนลนะครับ
ครับเขาก็มาหลวงพี่ลึกลับเด้อครับอยู่วัด
เอ่อมื้อมื้อเช้านี้
หลวง วัดที่ผ่านมาหลวงพี่ก็บ่ได้
แอดไปปู่ลึกลับมาแล้วครับบัดนี้แอดมาพ้อ
ครับผม
แอดก็มาพ้อไอ้
อยู่วัดทางนี้เด้อหลวงพี่
หลวงพี่ลึกลับนะครับ
ไม่มันยาก
หลวงพี่ลึกลับ
ที่
คันเลขเข้านี่
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
โอ้ตามจนเจอ
ตามจนเจอครับ
หลวง
ตะกี้กับบ่ฮู้เนาะ
หลวงพี่ลึกลับเนาะค่ะ เคยเคยตามแต่ปูลึกลับวันนี้ได้มาพบหลวงพี่ลึกลับนะคะ
ครับ ถือว่าเป็น
โชคดีของ FC
โชคดี ของพี่น้อง FC แหละเนาะ
ก่อนเขาว่าเราลูกพี่สร้างแต่ก็มาเปลี่ยนลึกลับ
อ๋อจ้า
จากปูลึกลับมาหาหลวงพี่ลึกลับเฮาบาดนี้งวดนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้อง FC เนาะหลายๆช่องเฮาก็ได้
เฮ็ดแนวตั้งเห็นเนาะ
ตามปกตินี่เป็นเลขนิมิตหรือเลขหยังเนาะหลวงพี่
เลขมันมีเลขกันเลขสูตรนำล่ะเลขฝันแหน่
ครับ
เลขนิมิตล่ะ
ขอเสียงแห้งๆจังหน่อยได้อหลวง
เลขนิมิตล่ะเลขนิมิตกับเลขสูตรล่ะทั้งสองอย่างนั่นล่ะ
ครับเป็น ครับผม คือเอามาประกอบกันแมันบ่ครับผม
แม่นแม่นแม่นไล่เบิ่งไปเบิ่งมา
แต่งวดที่ผ่านมาหลวงพี่ได้ตัวใดเนาะครับงวดที่ผ่านมา
ได้ศูนย์หก
ปาดตรงๆเลยตัวนี้
ตรง
แต่เราก็ถือเนาะเราก็ถือได้ล่ะ
เจ็ดเอ่ออิหยังก็เจ็ดหนึ่งก็
เนี่ย
เอ้ยเลยไปซื้อสามตัวอิหยังก็เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเลยบ่ได้ตัดใส่เจ็ดหนึ่งบ่ได้ตัดใส่
อืมโอ้บ่ได้ตัด
นึกว่าเขาบ่นึกว่าเขาบ่ขาย
ธรรมดามันบนล่างมันบ่หลวงพี่
แม่นแม่นแม่น
ปาด
ก็ได้ตัดสองโตว
บ่ได้ตัดสองตัว
บ่ได้ตัดสองตัวพี่น้อง
ก็ได้กันสร้างกสิได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
แม่น แต่ว่าบ่ขายว่าซั่นเออบ่ขายก็บ่ขายบ่เอา
เพิ่นบ่ขายมันไปงวดที่
อ่า
ได้คำเดียว
ผ่านมา
ไอ้
ไม่ได้ได้ตั้งแต่06
ได้ยินว่าหลวงพี่ฝันดีบ่ค่ะ
ว่าจั่งซั้นล่ะว่าไอ้ไอ้หลวงไอ้หลวงพ่อหลวงปู่เพิ่นว่าเป็นฝันดีตัวหั้นว่าซั่นไอ้ฝันว่าได้รับพัดยศบ่มีไผบ่มีปู่ไอ้ยังบ่มีพระทางใดอั่นเคยฝันแบบนี้จักเที่ยนะ โดนๆเที่ยหัวแต่ได้ยินอาจสิเป็นข่าวดีว่าซั่น
ครับก็ถือว่าแปลกเนาะหลวงพี่ขออนุญาตครับบวชโดนแล้วบ่ครับ
ได้สามพรรษา
สามพรรษาสี่พรรษานี่จะสมควรแล้วที่เนาะใกล้จะได้รับพัดยศแล้วนี่
สี่พรรษาแล้วล่ะ ฝันนะฝัน
แต่ว่าฝันว่าได้รับแล้ว
แต่ในฝันรับไปแล้ว
ได้รับแล้วกำลังสิขึ้นรถแห่พร้อม
โอ้ฝันดีครับเด้อครับพูดถึงว่า พระเนาะพระคุณเจ้าเนี่ยถ้าฝันจังซี่ถือว่าเพิ่น
คันได้รับพัดยศนี่ก็ดี
ถือว่าสุดยอดเลยแหละเพราะว่าเป็น
ค่ะ
เป็นที่สูงสุดของพระเนาะ
แต่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นบวชมาแต่โดนๆเพิ่นยังบ่ทันเคยฝันจักเที่ยเนาะค่ะปู่
บ่แล้วบ่เคยได้ฝันว่าได้รับพัดยศจักเทื่อ
อันหลวงพี่เว้าสู่ฟังเพิ่นก็เลยว่าโอ้ฝันดี
ขนาดไปรับพัดแท้ๆยังบ่ฝันอยู่เด้ไปรับพัดแล้วก็ยังบ่ฝันอยู่สอบได้ก็ยังบ่ฝันอยู่
สอบได้ก็ว่าฝันที่ปู
บ่ มันสิไปเรื่อยๆเนาะใช้เวลาไปเบิ่งไปฝน
บัดนี้ หลวงพี่นี่แปลตัวเลขฝันบ่ค่ะ หรือว่าเอามีมีตัวเลขในใจ
มีแต่มีมีแต่เลขมักซื่อๆเลขมัก
อ๋อ เป็นเลขมาก เนาะค่ะคันฝันแบบนี้บ่แม่นเลขที่หลวงพี่มักมันสิให้โชคอีหลีบ่ค่ะ
บ่ได้ บ่ได้ บ่บ่เคยคาดฝันบ่เคยว่าสิฝันแบบนี้นะก็เลยบ่
บ่เคยว่าสิฝันแบบนี้ว่าซั่นโอ้คักคัก
เลขสูตรเพิ่นนั่นล่ะเลขสูตรไปก่อนก็เอาเลขฝันใส่นำ
เลขสูตรเลขสูตรก็บ่ ได้เบิ่ง
เลขเลขฝันก็ต่างหากมาตัวใดก็เดียวเลขสูตรลงเลขสูตร
แต่ว่าสูตรสูตรมันมีอยู่แล้ว
มี
อืมสูตรหลวงพี่มี
อยู่ตาม
แต่ว่า
นี่โต
อยู่แล้ว
คันฝันจั่งซี้
ของมันอยู่แล้ว
FC ก็ต้องถามว่าหลวงพี่อายุเท่าใด
เลข อ่า
บวชจักพรรษานี่เดะเพิ่นต้องถามกันคันฝันแบบนี้เนาะค่ะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ก็จะมีตัวเลข ที่หลวงพี่มักเป็นเลขคำนวณนำจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับครับ
ว่าตัวนั้นบ่บ่บ่ให้ดอกมื้อนี้ไอ้ตัวนั้น
บอกเพิ่นรวดอายุพศเพิ่นบ่ไปขายดอก
ฮะ อายุมันบ่
อืม
พศหยังอายุเท่าไหร่เออเพิ่นสิเอานำไปซื้อไป
เขียนให้เลยเนาะ
เขียน
ค่ะ
ใช้
เขียนเลย
ครับ
เนาะ
หลวงพี่
เขียนให้
อ่า
นิมนต์เลยหลวงพี่นิมนต์
นะครับ
เออเพื่อสิ FC เพิ่นไป
เขียนให้รถครับ
อ่า
ลัดเอาไปนำไปซื้อไปหาเบิ่ง
เขียนวันที่พร้อมเด้อหลวงพี่ หลวงพี่ลึกลับ
หาเพิ่นมีโชคมีหมานำ
วันที่สองเนาะ
ครับเขียน
ค่ะ
แม่นครับ
ชื่อหลวงพี่พร้อมหลวงพี่ลึกลับ
แหน่
ครับหัวคอ
เขียนเอาก็ได้
เขียนแต่ตัวเลขก็ได้
สองเดือน
เขียนแต่
ครับ
สองเดือนสี่บ่
ตัวเลขก็ได้
ฝันดีอยู่ฝันดี
วันที่สองเดือนห้าได้ครับ
สองเดือนห้า
ครับผมหกหก
หกหกอายุนี่อายุเขียนเขียนอายุบ่ฮะ
อืมเขียนอายุบ่เขียนก็ได้เดี๋ยวพวกผมเขียนเอาก็ได้ครับ
บ่คือ อายุนี่สามสามสิบ
แล้วบ่ลงเลขสูตรไปก่อน
สามสิบเจ็ดเด้อ
อายุสามสิบเจ็ดนั่น
อ่า
โอ้ยอายุ
สามสิบเจ็ดอืม
พศ
เกิดสองเก้า
สองเก้า
พศ
ครับสองเก้า
ลองเก่าต้องว่าพศนำตัว
พศ
ยังเขาบ่เข้าใจได้ที่มา
เกิดพศสองเก้า
สองห้าสองเก้า
อายุสามสิบเจ็ดปี
เห็นสองเก่าซื่อเพิ่นบ่รู้จักได้ว่าเลขมาจากใด
ครับไหนเราพูดเดี๋ยวขยายเอา
แต่ว่าเลขมักนี่เมื่อคืนนอนคิดไปคิดมาก็อ๋อมักเลขเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
แม่นเลขมัก
เลขมาก
เลขมักนี่เจ็ดเก้าศูนย์
ว่าเราเขียนเป็นเลขสูตรไปเลยเขียนลงเป็นเลขสูตร
เลขมักนี่เจ็ดเก้าศูนย์
วิ่งตัวใดก็บอกคนไป
อืม เก้าศูนย์กลับเอาเอง
อืมครับเอาเองแม่นครับบ่บ่ยากดอกเพิ่นสิกลับเอาดอกหลวงพี่บ่ยาก
เลขมัก แล้วก็มีเลขว่าซื้อไว้เลขเลขที่ว่าอั่นมันอยู่ในสูตรน่ะ ได้หกเจ็ดหนึ่ง
หลวงพี่ลงทุนไว้ละไปจ้ะได้ได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไปค่ะ
ได้ได้ได้หกได้หกเจ็ดหนึ่ง
ได้หกเจ็ดหนึ่งหลัง
เจ็ดหนึ่ง
แม่น
จากที่หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วจังค่อยฝันว่าได้รับพัดยศบ่ค่ะ
แม่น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 
โอ้ย
อันนี้หัวตะฝันเมื่อคืนนี่ดิเมื่อคืนบ้านนี่
อ๋อแต่หลวงพี่น่ะ ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อซื้อไปแล้วซื้อไว้แล้ว
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
แม่น
แล้วมาฝันว่าได้รับพัดยศ
แม่น
นิมนต์เขียนลงให้นำนะหลวงพี่ครับผม
หกเจ็ดหนึ่ง
อ่าบ่แน่ได้ค่ะ เพราะว่าหลวงพี่ได้ลอตเตอรี่ได้มาแล้วไหมค่ะตัวเลข
อืมอืม
ในลอตเตอรี่น่ะ อาจจะเป็นเลขให้โชค
แม่นเนาะ
แม่นแม่น
อาจเพราะว่าเรามาฝันว่าได้รับพัดยศเนาะค่ะ
หกเจ็ดหนึ่ง เรียกว่าเพิ่นว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเลขตัวเก่าก็บ่แน่
มันมันเป็นไปได้หมดเนาะหลวงพี่เนาะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เพิ่นว่า
เลขนี้
อาจจะเป็นเจ็ดหกหนึ่งก็ได้ให้เพิ่นซับอยู่ในนั้น
แม่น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 
เนาะค่ะบ่แน่เด้ค่ะ เห็นบ่งวดหนึ่งศูนย์หกยังออกสองเจ็ด
งานออกสองเที่ยเนาะ
งวดนี้งวดก่อนน่ะเจ็ดหนึ่งอยู่ข้างล่างงวดนี้อาจจะมาอยู่ข้างบนก็ได้ก็เป็นไปได้หมดเนาะค่ะ ตัวเลขของหลวงพี่มี
นี่เท่านี้มันบ่ครับ
มีเท่านี้
มีตัวนี้มีตัวนี้
ตัวเลข ครับ
การสรุปก็คือเลขหลวงพี่น่ะ
เดี๋ยว คัน
จะมีแค่เจ็ด
มันเข้ามันเข้างวดหน้าเขาสิให้เลขสูตรนำ
อ๋อก็จะมีแค่เจ็ดเก้าศูนย์กับหกเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าสามเจ็ดกับสองเก้าที่หลวงพี่เขียนน่ะ เป็นเลขอายุกับพศเกิด เพราะว่าเห็นว่าฝันดีก็เลย บางคนก็ถามเพื่อ FC เพิ่นพร้อมคันเพิ่นบ่มักก็บ่เป็นหยังแหมค่ะ เพราะว่าคันบางเที่ยลงคลิปไปแล้ว
อืม
อายุหลวงพี่เท่าไหร่จังซี่เฮากับสิแล่นขับรถกลับมาถามมันก็บ่ได้เนาะ มันไกล
อยู่ไกล
แต่หลวงพี่ว่าคันมันเข้า
เป็นละเอียดพ่อสอนั่นอายุเท่านี้พ่อสอเท่านั้น
ค่ะ
อายุสามสิบ
ก็
ผู้เบิ่งแล้วมันจะชัดเจน
เจ็ดเกิดพศ
แม่นจ้ะ
สองห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะตัวลอตเตอรี่ที่หลวงพี่เพิ่นจับมาหกเจ็ดหนึ่งแล้วเพิ่นค่อยมาฝันว่าเพิ่นได้รับพัดยศอันแน่ตัวนี้ตัวนี้นี่สำคัญนะคะ
เป็นมันเป็นนิมิตหมายดีเด้
ค่ะ
ดีเลยอันนั้น
ฝันดีเนาะปูเนาะถ้าฝันถือว่าฝันดีมากเลยนะ
นิมิตหมายที่
ก็บ่ได้ยินว่าไผฝันแบบนี้จักเที่ยนะ
ครับแมนแมนอ่าขออนุญาตเด้อ
ในหลวงเด้ อจากพระสังฆราชเนี่ยของมาจากในหลวง
ท่านเอ่อบุญถึงบ่
อัด
เอาออก
แล้วบ่กล้าปล่อยกล้าเว้าคือ
เมื่อนั้นปล่อยเจ็ด ปล่อยหาเจ็ดศูนย์บ่ว่า
ผู้ที่เพิ่นอยู่ในร่มผ้าขาวสวพัฒน์เนาะครับ ถ้าเพิ่นฝันแบบนี้ถือว่าดีมากครับเอาพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิงข้อสอเกิดของหลวงพี่ก็สองห้าสองเก้าครับ อายุสามสิบเจ็ดครับ เลขมักเลขชอบเจ็ดเก้าศูนย์แม่นบ่หลวงพี่ครับผม
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์แต่ว่าเลขหลวงพี่ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หกเจ็ดหนึ่งครับ แล้วก็เลยมาฝันว่าได้รับสัญญาบัตรพัดยศนี่นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตฝันที่ดี